อ่ะปล่อย จั่งว่ากันใหม่เนาะ ใหญ่เติบส่ำแขน บักใหญ่เลย พี่น้องเห็นคือผมเห็นบ่บางหัน อุ้ยถ่ายบ่ทันเดี๋ยวอุ้ยน้ำจนติง อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่วะ อุ้ย ใส่วะ นี่น้ำยังขุ่นอยู่นี่ อุ้ย เดี๋ยวเด้อ เพ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ดำๆนี่ หลอดออกนี้ ไปซ้ำ โอ้บ่เห็น เนี่ย คือเด่นอยู่ตรงพุ่น ต้ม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 อยู่พุ่น โอ้ปลาค่อลูกคอก นี่ลูกมันอยู่นี่นี่ ลูกปลาอยู่นี่โอ้ เอา เป็นปลาลูกครับ เดี๋ยวลูกมันบ่ทันใหญ่เนาะ คือ สำหรับผมแล้ว บ่เอานะครับ <laughs> เพราะว่า ถือซะว่าให้มันเลี้ยงลูกซะก่อนเนาะ ที่ธรรมชาตินี่เด้โตเห็นบ่นี่ ปลาค่อนี่นี่เด้ นี่แม่ปลาค่อลูกคอกนี่ เห็นบ่ ใหญ่เติบส่ำแขน สังเกตง่ายๆหัวมันจะใหญ่เนาะ ลำตัวจะน้อยนะครับ นี่ ลูกมันอยู่ซื่อนั่น ลูกมันอยู่ซื่อพุ่น แต่แม่มันอยู่นี่ มันยังเห็นอยู่เลยนี่ คันมันเต็มสมบูรณ์กะส่ำแขนพี่น้อง ครับ พี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่ เห็นบ่นี่ ถือว่าเฮาบ่ทำลายธรรมชาติ <coughs> มันก็ยังวนเวียนหาลูกมันอยู่เนาะพี่น้อง เฮาก็ให้ลูกมันใหญ่ก่อน จั่งมาว่ากันใหม่ <laughs> แต่กับผู้ลางคนเขาก็เอาเด้ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ โอ้ยครับ โตเต็มสมบูรณ์ก็ใหญ่เติบเลยพี่น้อง สิบ่ส่ำแขนบ่ ผมได้ยินแต่เสียง ผมเลยไปเบิ่ง สิว่าให้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็กลับไปเอาเพิ่นว่า คือผมบ่เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหยัง คือจั่งใดล่ะ ก็อยากให้มันเบิ่งลูกให้มันใหญ่นะครับ เดี๋ยวหน่อยๆ พี่น้อง บ่ใหญ่แฮง อ่ะ ปล่อยสู่คืนธรรมชาติซะ เดี๋ยวรอบหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะ ไป ไป เนี่ยยังบ่ไปอยู่นี่ดิ ไป นะครับ เอาไว้รอบหน้าจั่งว่ากันใหม่ สำหรับผมบ่าวน๊อตมื้อนี้ สวัสดีนะครับ บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องในของ <laughs> พี่น้องก็สิว่า โอ้ เดี๋ยวก็กลับไปเอาว่าซั่นนะครับ บ่ครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง สวัสดีครับ